คือผมอยากเห็นเก้าสิบแปดคนแรกนี่ถ้าแม่นพระคือรุ่นแรกวันละครั้งเลยนี่
ใช่
นี่
มีพระสมเด็จเลยเนี่ย
ตอนนี้มองข้าม
นั่นแหละ
จี โอ สอง ไปแล้วดิ จี โอ สาม พุ่นแล้วเพิ่นว่า
ฮะ
เมียนครับตอนนี้คันเปิดปั๊บนี่
รับตาลุงเนาะนึกถึงวันเปิดวงปิดวง
อือฮึ
ถือธง เจ โอ หนึ่ง เจ โอ สอง เจ โอ สาม
อือฮึ
เลี่ยงกันเก้าสิบคนร้อยคนเลย
แบบ
แบบ
แบบรถซี่สมัยเก่านั่นติเหรอโอ้มีธงประจำรุ่นอีกพุ่นอ่ะ
เออนั่นแล้ว แมนครับ
มาตั้งแต่ตั้งห้านพุ่นแล้ว
ไม่
พอจะมาโอ้พ่อกัน
แม่นบ่แม่นสิได้ไป
พ่อกันอยู่หลังหัน
น้ำเอิ้นคอนวอยซอยตั้งแต่บ่ในฮอดงานผมงานเขาบ่มาแหม
บ่นแล้ว
เสียบ่อันนี้ผมฟันธงไว้เลยคนที่จะสำเร็จก่อนเพื่อนก็คือท่านประธานอันนี้ผมคาดไว้นะเพราะว่าท่านประธานคือหนึ่งท่านประธานมีความเข้าใจสองท่านประธานเอาตรงๆคือรู้สึกมัก
สาธุครับ
ลูกจักมักกี้กันมากกว่าอยู่แล้ว
ครับ
สามแล้วก็รู้ช่องทางแต่ก่อนท่านก็มาภาคกับพ่อยาวมาในตอนนั้นคือคือคือตอนนั้นคือคือมากับในนามกับพ่อยาวเฉยๆแต่ว่าในตอนนี้มาในนาม เจ โอ วัน Official
ก่อนหน้า
แล้วก็ได้รับความรู้ไปเต็มๆแล้ว
ก่อนหน้านั้น
ครับ
ยกแรกๆยังผมมาคุยกับบอสโจเลย
บ่บ่บ่ค่อยได้เว้ากันบ่ค่อยได้เว้ากัน
แมวล่า วันแรกที่เปิด
นี่มากับ
มาทำเป็นทีมสตรีมมิ่งครับ
อาจารย์ลิน มากับอาจารย์ลินแมวล่า
ทีมไล่ทีมแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกพร้อมแม็กกี้วันแรก
นี่
นี่แหละครับ
นี่มันมี story เห็นไหมสรุปแล้วมันมี story เรื่องราว
คนชิงลูกอีกแล้ว เป็นเป็นเป็นเซตแรกที่มาทำเรื่องออนไลน์ กลุ่ม กลุ่มแสดงออก
ก่อนบาบูไทยอีกเลยอันนี้ก่อนบาบูไทยอีก
บ่าวผู้ไทยมาตามหลังผม
นี่
อย่างนี้ทีมแรก
ครั้งแรกทีมแรก
หน้ากล้องสามตัว
นั่น
เฝ้าแลนนี้คือฟิวสี่ทุ่มผมศูนย์ให้บอสโจ
นั่น
ศูนย์อย่างเพราะช่วงนั้นสี่ทุ่มต้องเข้าที่พัก
ต้องถูกต้อง
มูเจ้าบ่เลิกให้ข่อยจักเทียเห็นคนโอนมาไล่มาเท่าไรจะแห้งไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยทุกข่อยเพียสิบห้านาที
เมื่อเลย ไอ้ขอนแก่น สี่ทุ่มแต่มันล็อกดาวน์ไง
ล็อกดาวน์เด้
ออกบ้านไม่เกินสี่ทุ่มเข้าบ้านถึงขอนแก่น
สี่ทุ่มผมต้องออกจากบ้านเล่าเข่าขอนแก่นเนี่ย โดนชะนอกกลัว
เออ
กดดันมากนะครับเดือนแรกที่ทำนะครับ
นั่นหลายคนไม่รู้หลายคนไม่รู้แล้วตอนนั้นคือมันล็อกดาวน์โควิดมาแรกๆแล้วไปไหนไม่ได้แล้วทำแมวล่าไงแล้วเนี่ยจะเล่าจะเล่าบอมากเกือบจำว่าได้อีก
ล็อกดาวน์ ใช่
แต่ว่าพอเราบอกปุ๊บก็จำได้เลยอ่า
แล้วสมัยพ่อกัน เพราะว่าบทบาทผมผมจะเป็นหัวหน้าแก๊งนะจะให้น้องๆเขาทำใช่พวกจานลินพวก
แมวล่าครั้งแรก จี โอ วัน ครั้งแรกพวกเราโอ้แสดง
อ่า
ครับ
ว่าเราคักเติบไปด้วยคุณหน่อยครับ
เนี่ยเห็นไหมมันมันมี story คือว่ามีความมีความอยากที่จะเข้ามา ที่จะมีพันธมิตรที่จะเป็นมิตรภาพต่อกันซึ่งกันและกันเราถักมาสมัครข่อยยังตกใจเอาคุณน้อยคนคือติดตามเจ้าเป็นแสนเราเจ้าสิมาเลี้ยนเอาหยังเนี่ยเสียแล้ววันนั้นไปถามอย่างที่ประชุมแล้วนี่คือหนึ่งอันดับหนึ่งคือครูน้อยมาเพื่อต้องการพันธมิตรเพื่อต้องการ
ครับ
connection เพื่อต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่เรามีสามสี่ห้าข้ออีกก็คือเพื่อพันธมิตรแน่นแฟ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือจากแม่หอกแม่ยันบาวโจ้ดีไซน์เขาเจ้าก็เปลี่ยนเราไหมแต่ว่ามาเพื่อ
เป็นแน่ เพื่อ
แน่นแฟ้น
ใช่
พันธมิตรที่แน่นแฟ้นนี่แล้วแล้วมาวันนี้ ในกลุ่มเก้าสิบแปดคนยกให้เล่าเป็นประธาน อ่า นี่ประธานต้องดูแลน้องนุ่งดูแลทีมงานเมื่อเปิดวงปิดวงนี่ได้ยินข่าวว่าที่มาหลายคนเด้
ไลน์ครับตอนนี้กำลังร่วม ผมตั้งกลุ่มไลน์ของ เจ โอ วัน ขึ้นไปแล้ว
ครับ
เริ่มทยอยเข้ามาโดยเฉพาะในโซนขอนแก่นตอนนี้ก็ เติมเต็มกันแบบประสบการณ์ตรงกันอ้อมๆกันนี่แหละพี่น้องสอนกันว่ามันสอนดอกแนะนำกันไปเรื่อยๆ
จะบอกไว้ก่อนเรื่องเงินอย่าเฝ้าเว้ากันน้ำกันเด้อ
ถามว่าเด้อ
เดี๋ยวมันสิทะเลาะกันท่านประธานฝากถึงท่านประธานด้วยอันนี้เราเราคือลูกทีมโมแต่ว่าเรื่องเงินแบบมาเราโอ้ยืมเงินกันเดี๋ยวมันจะมาทะเลาะกันทีหลัง
เป็น มัน พูดได้ครับแต่ยืนเว่าจังไดก็บ่มีให้เพราะผมก็บ่มีคือกัน
ว่าอ่ะทุกทุกคนไงอันนี้อันนี้เราบอกกันไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันทีหลัง
ครับ อืม
แม่นที่รักกันสนิทกัน
ส่วนมากคันเป็นกลุ่มเป็น
ครับ
มันเห็นกันมาเยอะแล้วไงเป็นกลุ่ม
ก้อนแล้ว บ่บ่บ่รอดเรื่องนี้
อ่าถ้าเป็นกลุ่มรวมตัวขึ้นมาก็โอ้เจ้าเออจังสันจังซี่
อันนี้อันนี้เป็นจุดเปราะบางเนาะจุดเปราะบาง
แมนครับบานาเราควรผิดกันผิดกันก็เรื่องนี้จ้อยบันนี้กลับมาแตกกลุ่มแตกก้อนกันจ้อยบันนี้แต่แล้วทะเลาะกันกลายเป็นง่องนากันเมื่อดีจ้อยเฮาเราก็ไม่อยากเห็นมุมนี้เราต้องบอกไว้ก่อนเหมือนบอกว่าทำดีขนาดไหนคุณต้องเจอคอมเมนต์ลบๆนี่แต่ว่าถามผมนี่ผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเราอยู่กับโซเชียลมานานแต่บางครั้งเราหยิบยกประเด็นที่มันซีเรียสหรือสิ่งที่มันไม่ใช่ขึ้นมาให้ให้ฟังไง
เข้าใจขอบคุณครับ ครับ ครับ
อ่า
มันมันเป็นบทเรียนทางที่ทำที่มันบั่นทอนเราเนาะเอาไปไหมบอส
ครับโอเคครับ
อ๋อโอเคครับ
เบิ่งยูทูบเบอร์ท่านนี้
ครับครับ
โจ ครับครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดียูทูบเบอร์ครับ
ครับ
ขึ้นเก้าอี้ท้ายได้ไหม
ตอนนี้เราต้องใส่เสียงเบาๆนะครับเพราะว่าเรามาถ่าย ถ่ายไว้ครับพี่น้อง แต่ก็ยูทูบเบอร์